ก็อะไรต่อ นะครับยา9รสก็เพิ่มยารสเมาเบื่อมาอีก1รสนะครับ นะฮะ ส่วนเมื่อกี้นี้ยาจาก6รสพอมันเป็น8รส เพิ่มรสอะไรเข้ามา ฮะ เพิ่มรสอะไรครับ หอมเย็นกับรส มันถูกไหม จาก6รสเป็น8รสเมื่อกี้เนี่ยแสดงเพิ่มอะไรครับ หอมเย็นกับรส มัน รสมันเพิ่มมาพอมันเป็นยา9รสก็คือยา8รสแล้วเพิ่ม รสอะไรเข้าไปครับ เมา เบื่อโอเค เมาเบื่อถูกไหม ทีนี้เนี่ยยา9รสตัวนี้จะเป็นยาที่เราใช้ เอาไปใช้ในปัจจุบันที่ยังเป็นความจริงเพราะว่า คัมภีร์นี้ได้แต่งเมื่อประมาณรัชกาลที่5นะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นคัมภีร์ล่าสุด นะโดยหลวง พระยาพิษณุประสาทเวชนะครับท่านได้เขียนไว้เป็นคัมภีร์ เรียกว่าคัมภีร์เวชศึกษานั่นเอง งั้นถามว่ายา9รสเนี่ยอยู่ในคัมภีร์ใด ต้องตอบว่าอยู่ในคัมภีร์ เวชศึกษาซึ่งไม่ได้เขียนไว้ในหนังสือนะไม่ได้เขียนไว้ในหนังสือ นี่ยา9รสก็เป็นยาที่เราจะต้อง ถ้าเรารู้แม่นยา9รสเนี่ย เราแทบจะเป็นหมอได้เลย นะครับดูให้ดีนะครับว่าเป็นหมอได้อย่างไร หรือใช้ประโยชน์ได้อย่างไร รสแรกคือรสฝาด นะครับ รสฝาดเนี่ย สรรพคุณในทาง ยิ่งตอนนี้ก็มีการวิจัยหรืออะไรรองรับใช้ก็เป็นจริงอย่าง ที่โบราณพูด นะแผนปัจจุบันไปวิจัยแล้วก็ไปวิเคราะห์ดูก็ปรากฏว่ารสฝาดเนี่ยมันมีสารแทนนิน นะครับซึ่งก็มีผลทำให้ไปสมานบาดแผลได้จริง แล้วก็ไปลดอาการ ท้องร่วงหรือถ่ายท้องหรือท้องเสียได้จริง นะทางวิทยาศาสตร์ก็มีการรองรับกันอยู่มีการไปศึกษาว่ามันคือสารอะไร แต่ในทางโบราณเราก็บอกว่า มันสมานทั้งภายในและภายนอก เช่นเป็นแผลสมานในที่นี้คือสมานบาดแผลนะครับ ทั้งแผลสดและแผลเปื่อย นะยกตัวอย่างว่า ขมิ้นชันเนี่ยจริงๆมีรสฝาดเอียน ฝาด นะฮะ ขมิ้นชันเนี่ยพอเรากินเข้าไปเนี่ยก็ไปสมานบาดแผลในกระเพาะได้ นะครับหรือใช้โรยแผลสดแผลเปื่อย นะครับก็ใช้รักษาแผลได้ ฝีหนองต่างๆนะฮะหรือเราถ้าเราเป็นแผลสด เราอาจจะเอาเปลือกแครเนี่ย ที่มีรสฝาดมากๆเนี่ยเรามาต้มเอาน้ำ แล้วเอาน้ำของเปลือกแครเนี่ยมาล้างแผล นะครับรสสารฝาดนี้ก็จะมีผลทำให้แผลนั้นหายเร็วขึ้นนะครับ แก้บิดก็คืออาการที่ปวดบิดหรืออาการ บิดแล้วท้องเสียด้วยนะครับรสฝาดก็ช่วยได้ นะฮะแล้วปิดธาตุคำว่าปิดธาตุหมายถึงอะไร ก็คือเวลาเราถ่ายเนี่ยถ้าบางคน ถ่ายอย่างเดียวเนี่ยเขาเรียกไม่ปิดธาตุ นั้นปิดธาตุก็คือทำให้หยุดถ่าย นะครับ นั้นคนไหนที่ท้องเสียเนี่ยถ่ายแล้วไม่หยุด เดี๋ยวถ่ายแล้วเดี๋ยวเดินถ่ายแล้วถ่ายอีกเนี่ยพอกินยาลดฝาดจะช่วยทำให้หยุดถ่าย เรียกว่าปิดธาตุนั่นเอง ครับ <coughs> ขออนุญาตครับ <coughs> ใครรู้จัก สมุนไพรหรืออาหารที่มีรสฝาดบ้างลองยกตัวอย่างหน่อย ฮะ กล้วยดิบ ได้ ใบชาใบชาฝาด อะไรครับ ฝรั่งต้องเป็นฝรั่งสุกหรือดิบ ฝรั่งดิบนะฝรั่งดิบหรือฝรั่งอ่อนเนาะ ใบฝรั่งก็ฝาด อะไรครับคุณมะพี่ มะกอกดิบก็ฝาดโอเคมีอะไรฝาดอีก ทับทิม มังคุดใครกินเปลือกฝาดไหม นะพวกนี้ ใครไปแคะเปลือกไปฝาดนะครับ งั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่ารสฝาดเนี่ย สามารถแก้ท้องเสียได้และสมานบาดแผลได้สามารถเอามาประยุกต์ใช้เป็นยาได้จริงด้วย แต่สิ่งที่เราต้องระวัง แน่นอนยาต้องมีคุณและมีโทษ นะ รสฝาดก็ไปมีผลต่อคนที่ท้องผูกอยู่แล้วเนี่ยพอไปกินของฝาดมากๆเป็นไงครับ อาจจะท้องผูกมากขึ้นถูกไหม งั้นคนท้องผูกต้องระวังอาหารและยาที่เป็นรส อะไรครับรสฝาด หรือไอ นะบางคนไอเยอะๆแล้วไปกินรสฝาดก็ยิ่งไอระคายคอกันใหญ่ หรือโรคลม นะแล้วที่บอกว่า เผ็ดขมฝาดผัวเขย่าฝา ใช่ไหมทำให้ลมกำเริบกินฝาดมากๆก็อาจจะทำให้เกิดท้องอืดท้องเฟ้อได้เหมือนกัน หรืออาจจะแล้วก็ไป แสลงกับ เตโชธาตุพิการ ก็คือธาตุไฟที่มันกำเริบขึ้น นะครับฝาดก็อาจจะไปมีผลต่อทำให้เพราะว่าอะไรที่เราท่องไปเมื่อกี้ มีผัวอะไรครับผัว8คนน่ะ ดีไหมดี แต่ไม่มีฝาดใช่ไหม แต่ดีก็คือปิตตะแต่ในที่นี้ก็คือเขาก็พูดถึงว่าให้ระวังด้วย ฝาดมากๆก็อาจจะมีผลทำให้ความร้อนขึ้นได้เหมือนกัน นะครับแต่ก็เท่าที่ดูก็ไม่มากเท่าไหร่ นั่นคือสิ่งที่เราไปใช้เป็นจริงนะวันนี้ งั้นถ้าเราท้องเสียเนี่ย เราไปเจออะไรที่ฝาดๆได้ไหม เอามาช่วยได้ไหม ยอดทับทิมฝาดไหม ถ้าท้องเสียเนี่ยไปเก็บมาสัก 4-5 ยอดมาต้มน้ำกินเลยนะครับช่วยได้เลยนะครับ มีเปลือกทับทิมอยู่ แห้งๆอยู่เอามาต้มน้ำ นะแก้ท้องเสีย ได้ นะครับเปลือกมังคุด นะเอามาต้มน้ำก็แก้ท้องเสียได้เพราะฉะนั้นรสฝาดช่วยตรงนี้นะครับ ตัวอย่างเช่นลูกเบญกานี เบญกานีเนี่ยก็เป็นปมที่เกิดจาก แมลงบางชนิดเนี่ยไปเจาะไว้ที่ต้นหรือกิ่ง นะกิ่งของต้นสมอไทย แล้วไอ้ต้นสมอไทยมันก็สร้างสาร มาเคลือบเราเรียกว่านัดกอ นะครับนัดกอ มันมาเคลือบแล้วก็มันก็ แล้วพอไอ้ตัวแมลงนั้นมันโตเต็มวัยมันก็จะเจาะรูออกมาเพราะฉะนั้นลูกเบญกานีก็จะมีเหมือนกับมีรูออกมาเป็นรูที่แมลงมันออกมานั่นเอง นะครับ ตัวนี้ฝาดจัดเลย นะแล้วแข็งมากเลยแข็งโป๊กเลยนะ ไม่มีเมล็ดอะไรข้างในหรอกนะ เป็นเนื้อยางที่ประสานตัวกันแล้วก็มีลักษณะเป็นตุ่มๆเหมือนลูกระเบิดอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวใครได้ตัวอย่างยาไปแล้วไปดูซะนะครับ บางคนได้ตัวอย่างยาไปแล้ว พี่มานะไว้ต้องเดี๋ยวต้องจะส่งตัวอย่างยาไปให้ด้วยนะ เพราะจะต้องใช้เราต้องเรียนตัวยาสดด้วยขณะที่เราเรียนเนี่ยเอ๊ะลูกเบญกานีเป็นยังไงเราต้องหยิบมาดู มันลูกลักษณะอย่างไรอาจจะต้องชิมรสดูด้วยว่ามันฝาดจริงไหมอาจารย์บอกฝาดจริงไหม นะครับ โอเค งั้นลูกเบญกานีก็แก้บิดปิดธาตุแก้ท้องร่วงแล้วยังแก้ปวดมดลูกสมานบาดแผลได้ด้วย ทับทิมฝาดไหม ทับทิมเนี่ยสามารถใช้ใบใช้ยอดใช้กิ่ง นะครับหรือใช้ เปลือกของผลทับทิมก็ฝาด นะเด็กที่ท้องเสียบางทีเราอยู่ใกล้บ้านก็เอาทับทิมเนี่ยนะมาต้มน้ำกิน นะมาช่วยหยอด เด็กเด็กก็จะอาการท้องเสียก็จะทุเลาลง นะครับ นั้นใช้ตัวยาใกล้บ้านได้นะครับ สมอพิเภกก็มีฝาด ฝาดอะไรครับฝาดเปรี้ยวหวานนะก็มีรสฝาดอยู่ด้วย นั้นสมอพิเภกก็ มันเปรี้ยวใช้ระบายท้อง ขณะเดียวกันมันมีฝาดเขาก็เรียกว่า ไปคุมกัน นะพอกินสมอพิเภกไปเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าถ่ายอย่างเดียว มันจะหยุดถ่ายได้ด้วย นะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นประโยชน์ของรสฝาด แก้ไข้ริดสีดวงแก้บิดแก้โรคตา สีเสียดนะมี2ชนิดสีเสียดก็เป็นยางของต้นสีเสียด ไม่ใช่เป็นยางแล้วก็เอามาเคี่ยวนะฮะหรือเอากิ่งของมันมาเคี่ยว กิ่งเปลือกต้นมาเคี่ยวมันก็ได้น้ำยางออกมานะครับมี2ชนิดก็คือสีเสียดเทศกับสีเสียดไทย สีเสียดไทยเนี่ยจะสีดำมันๆ นะคนไทยดำเนาะ นะนึกถึงไว้นะพอไปดูตัวยาจริงก็จะเห็น นะครับใครมีตัวยาจริงก็ไปดูซะว่าสีเสียดเป็นลักษณะยังไง ถ้าอยากจะรู้ว่ามันฝาดจริงหรือไม่ก็ ชิมดูนะครับ หมอแผนไทยเราต้องชิมบ่อยๆครับต้องหัดชิม มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาไปสอบกัน สอบแลบกิ้งแล้วก็เอาตัวยามาวางเนี่ย นะเขาก็เอาตัวยาขี้แมงสาบมาวางก็ไม่มีใครรู้ นะขี้แมงสาบก็เป็นยาก็ชิมกันใหญ่ เอาไส้เดือนมาวางไส้เดือนแห้งนะ ก็ชิมกันใหญ่ <laughs> มันอร่อย ด้วยความที่ว่า พวกเรามักจะถูกสอนมาให้ชิมไง เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เจอต้นไม้อะไรต้องชิมนะ จะได้รู้ว่าเอ้ยต้นนี้มันแก้อะไรได้ เรารู้รสเราสามารถรู้หยิบต้นไม้ นะมารักษาคนได้เลย นะทั้งที่ไม่รู้จักต้นมันหรอกไม่รู้จักชื่อมันหรอก มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ นะคนอยู่ในป่าในเปิดต้นอะไรว่าชิมชิมชิมอุ้ยขมปิดเลยโอ้แก้ไข้แน่นอน ฝาด สมานบาดแผลแก้ท้องเสียได้อย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นก็ดู ฝรั่งเป็นไงครับฝรั่งนี่ก็ใช้ฝรั่งอ่อน และใบก็ฝาด นะใช้ต้มน้ำกินได้หรือบางคนก็ทำชาใบฝรั่ง หรือชาทั่วๆไปก็ฝาด นะถอนพิษบาดแผลแก้ท้องร่วง นะนี่ฝรั่ง เห็นภาพหมดไหมครับ ยังอยู่ไหม โอเค ต่อนะครับนนทรีรู้จักไหมต้นนนทรี นนทรีคือถ้าเรา ขับจะอยู่ตามริมถนนเยอะครับ นะดอกสีเหลืองๆใบเหมือนกับ ใบเป็นเหมือนขนนกนะครับ ใบเหมือนจามจุรีไม่ใช่จามจุรีใบเหมือนนกยุงฮะแต่จะใบจะถี่กว่า ดอกสีเหลือง อันนี้เป็นต้นนนทรีทุ่งนนทรีอย่างเงี้ยต้นนี้เยอะมาก อาจจะเจอเยอะดอกสีเหลืองๆ อันนี้ก็ใช้เปลือกต้นก็ฝาดครับแก้บิดมูกเลือดปิดธาตุสมานบาดแผล นะครับแก้ท้องร่วงได้ด้วย เพกา โอ้ เพกาลิ้นฟ้า เคยกินไหมใครเคยกินไหม เป็นผักพื้นบ้านนะครับ คนชาวอีสานหรือชาวเหนือเนี่ยจะปลูกไว้หน้าบ้าน และบ้านเรียกอะไรจ๊ะ ลิ้นฟ้าถูกต้องจ้ะเอาไปทำยังไงกิน ชิชนกบอกพี่ๆเขาหน่อย เผานะแล้วก็แกะเปลือกออกหน่อยใช่ไหม แล้วก็หั่นหั่นใช่ไหม รสชาติยังไงรสชาติยังไงโอเค ขมขมขมอ่ะขมขมอ่ะ ขมแต่ที่รสฝาดในที่นี้คือเปลือกต้นนะจ๊ะ ฝาดเย็น นะถ้าตัวฝาดเขาเองเนี่ยออกจากขมอ่อนๆนะจะคนละรสกัน ถ้าฝาดเนี่ยต้องเปลือกต้นดับพิษโลหิตแก้น้ำเหลืองเสียได้ นะครับครับ
แบบไหน
อ๋อ <laughs> ขนาดไหนเรียกขม <laughs> ขมอ่อนๆขมน้อยๆขมน้อยๆนี่เพกานะ มังคุด ฝาดไหม ส่วนไหนฝาดครับ ส่วนไหน เปลือกเปลือกฝาดนะ โอเค อันนี้ก็เป็นรสฝาดตัวอย่างรสยารสฝาดนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้จักยาได้มากขึ้นแล้ว วันนี้ได้อีกหลายตัวนะครับตัวยาเพิ่มขึ้นทุกวัน ตัวที่สองคือรสหวาน รสหวานเราเรียกอย่างว่าอะไรครับรสอะไร มาทุระมาทุระหรือมาทุรส รสหวานนี่สรรพคุณก็ซาบไปในผิวเนื้อ แล้วทำให้เนื้อชุ่มชื้นบำรุงกำลังแก้อ่อนเพลีย นะคนที่อ่อนเพลียเนี่ย ได้น้ำหวานสักนิดนึง นะกำลังจะไม่มีแล้วโอ้โหได้กินของหวานๆหน่อยหวานๆเย็นๆด้วยโอ้โหชื่นใจมีแรงกำลังต่อทำงานต่อได้ใช่ไหมครับ นั้นรสหวานก็เป็นเปรียบเสมือนถ้าแผนปัจจุบันก็มองว่ามันคือกลูโคส กลูโคสก็ไปทำให้ สมองเราฟื้นตัวกระชุ่มกระชวยขึ้นมา นี้หวานมากๆมีโทษไหม โอ้กินหวานมากๆก็ฟันผุเสมหะเฟ้อ บางทีหวานมากไปก็อาเจียน หรือเป็นโรคเบาหวาน น้ำเหลืองเสีย นั้นคนไหนที่เป็นโรคน้ำเหลืองเสียเป็นแผลเป็น ง่ายๆเป็นแผลเฟะง่ายๆเดี๋ยวโดนอะไรหน่อยก็เป็นแผลแล้วก็หายยากบาดแผลพวกนี้ให้หลีกเลี่ยงรสหวาน โดยเฉพาะคนเป็นเบาหวานครับ อันมันจะทำให้ โรคนั้นรักษายากแล้วก็ยิ่งทำให้ โรคนั้นหนักขึ้นได้ นั้นคนเป็นเบาหวานกินหวานมากๆก็แย่ถูกไหมฮะ อันนี้ก็เป็นทั้งคุณและโทษของยารสหวาน ยกตัวอย่างเช่นดอกคำไทย เห็นไหมครับ เราเรียกคำเงาะคำแสด มักจะปลูกอยู่ทางเหนือเยอะ ใครไปเที่ยวทางเหนือจะเจอต้นนี้เยอะ นะครับเชียงใหม่เชียงรายอะไรต่างๆ คำแสดตัวนี้ก็จะใช้ดอก คำไทยเนี่ยไม่ใช่ตัวดอกของตัวนี้นะ จะเป็นตัวเมล็ดที่อยู่ ในฝักของเขาเนี่ยที่เป็นลักษณะเหมือนเงาะเนี่ย นะตัวข้างในเนี่ยเป็นเมล็ดซึ่งเอามาใช้ทำยา นะครับตรงนี้ซึ่งมีรสหวาน นะมันมีสีแดงๆก็นึกถึงว่าถ้าอะไรแดงๆมักจะบำรุง อะไรครับโลเลือดหรือโลหิตถูกต้อง นะฮะแก้แสบร้อนผิวหนังตามคันตามผิวหนังอันนี้จะใช้ทา แล้วแก้บิดแก้ไตพิการนี่ก็เป็นสรรพคุณเสริม คำฝอย รู้จักไหมคำฝอย ดอกคำฝอยนั่นเอง พวกนี้ก็รสหวาน บำรุงโลหิตนะครับ แก้น้ำเหลือง บำรุงประสาทบำรุงหัวใจขับฤดู นะเดี๋ยวนี้ก็มีงานวิจัยว่า ตัวคำฝอยเนี่ยไปช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับคนก็กินน้ำต้มดอกคำฝอยกันมากขึ้นหรือชาคำฝอยมากขึ้น งวงตาลตะโนดก็คือน้ำไอ้งวงก็คือตัวที่มันจะเปลี่ยนเป็น มันก็คือจันมันนั่นเองแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นลูก นะฮะงวงตาลตะโนดเขาก็จะไปปาดนะฮะแล้วก็เอากระบอกไปใส่ไว้ก็จะได้เป็นน้ำตาลออกมาไงฮะ น้ำตาลตะโนดนั่นเอง อันนี้ก็รสหวานแก้พิษตาลซางขับพยาธิบำรุงดวงจิตให้ชื่นบาน ตาลหม่อนอันนี้เป็นเหมือนวัชพืชเลยนะครับ นะขึ้นมาเป็นเถาเลยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้รากตามหลักใช้รากตาลหม่อนอยู่ในพิกัดตาลทั้ง5นะครับ แก้ตาลซางพิษตาลซางหมายถึงว่าเด็กที่ อายุไม่ถึง15ปีเนี่ยจะมีโรคที่เกี่ยวกับ โรคตาลโรคซางโรคตาลก็คือโรคตาลขโมย นะฮะพวกตาลขโมยต่างๆหรือพยาธิซางก็เป็นโรคประจำตัวเด็กเช่นมีละละอองในปากเราพวกนี้เราเรียกโรคตาลซางเป็นกลุ่มโรคนะครับ ก็สามารถใช้ยาในกลุ่ม ยาลดยาตาลหม่อนเนี่ยหรือต้นตาลหม่อนเนี่ยไปรักษา แต่มักจะไม่ได้ใช้เดี่ยวๆนะฮะต้องไปเข้าตำรับ โดยเฉพาะยา ตาลทั้ง5นั่นเอง ใช้ขับพยาธิได้ด้วยเพราะตาลหม่อนจริงๆแล้วมีรสเบื่อด้วย นะบำรุงเนื้อหนังให้ชุ่มชื้นคุมธาตุได้ด้วย น้ำอ้อย นะอ้อยถ้าอ้อยยานี่จะเป็นอ้อยสีดำๆลำเล็กๆสีออกดำๆน้ำตาลน้ำตาลแก่ๆนะ อ้อยยา ลำเล็กๆมีใครมีไหมที่บ้าน หรืออ้อยแดงหรืออ้อยแดง ออกแดงๆน้ำ อ้อยแดงแต่ต้องเป็นลำเล็กๆนะจริงๆอ้อยแดงก็มีหลายอย่างนะ แต่โบราณเรียกอ้อยแดงหรืออ้อยยา จะเป็นลำเล็กๆประมาณนิ้วก้อยอะครับหรือนิ้วโป้งอะนะไม่ใหญ่กว่านี้ นะครับที่บ้านผมก็มี นะครับอันนี้ก็ช่วยขับเสมหะกระจายเสมหะ ขับปัสสาวะได้ ชะเอมไทย นะฮะชะเอมไทยก็หวานครับ นะต้นชะเอมไทยเนี่ย ชะเอมไทยรสหวานแก้โรคในคอแก้ลมแก้รัตตปิตโรค คำว่ารัตตปิตโรคก็คือโรคที่ เลือดออกตามช่องทวารต่างๆทั้ง9ของเราเช่นออกปากออกตาออกจมูกทวารหนักทวารเบา นะครับตรงนี้เราเรียกว่ารัตตปิตโรค รัตตะแปลว่าสีแดงหรือเลือด ปิดก็คือความร้อนปิดตะก็คือความร้อน นะครับ บางคนเลือดออกตามจมูกตามปากตามตานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรัตตปิตโรคเหมือนกัน ชะเอมเทศอันนี้ก็หวาน ฮะชะเอมกำเช่านะฮะ รากชะเอมเทศก็รสหวานขับเลือดเน่าได้ด้วยนะครับแก้น้ำลายเหนียวได้ด้วย เง่าสับปะรด ถามว่าเง่าสับปะรดคือส่วนตรงไหน คือส่วนไหนที่เรียกว่าเง่า ไม่ใช่รากเง่าสับปะรดคือส่วนตรงที่เป็นจุกมันอ่ะ ไม่ ลูกสับปะรดใช่ไหมแล้วจะมีจุกใช่ไหม ไอ้จุกตรงนั้นอ่ะที่เราจะเวลาจะไปปลูกเนี่ยเราจะหักตรงเนี้ย หักจุกตรงเนี้ยเราไปทิ่มดิน ตรงเนี้ยเราเรียกเง่าสับปะรดครับที่ใช้ทางยา เราไม่ได้ใช้รากมันนะครับ ไม่ได้อยู่ส่วนล่างนะ ส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดว่ามันเป็นส่วนที่อยู่ข้างล่าง แต่จริงๆคือไอ้ตัวหน่อสับปะรดที่จะไปปลูกใหม่นั่นเอง ครับผม ตัวนี้ก็มีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะพิการเช่นปัสสาวะออกมาสีแดงเหลืองขุ่น นะครับปัสสาวะผิดปกติหรือแก้นิ่วได้ แก้หนองในขับฤดูขาวได้ด้วย เพราะมันจะมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะก็จะช่วยให้ระบบทางเดินปัสสาวะนั้นสะอาดมากขึ้นดีขึ้น อันนี้ ดอกมะพร้าวรากและดอกมะพร้าวก็รสหวานครับแก้อ่อนเพลีย ได้ด้วย นะดอกอังกาบนะครับดอกอังกาบ วันนั้นเราไปที่ เขาหินซ้อนก็ไปเจอต้นอังกาบนะอังกาบหนู นะครับมีหนามนะครับมีหนามดอกเหลืองๆอันนี้ก็ รสหวาน ราก30นะมีหลายชื่อ สาวร้อยชู้สาวร้อยผัวเพราะว่า ตัวราก30เนี่ยมีฤทธิ์ในการบำรุงทางเพศหญิงด้วย นะครับตัวนี้ นะ ก็เลยทำให้อาจจะมี ลูกได้เยอะขึ้นแล้วใช้เป็นยาบำรุงครรภ์ได้ด้วยนะครับ บำรุงครรภ์บำรุงตับปอด แก้ตับปอดพิการบำรุงกำลังได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นยาของสตรีเขา มีหนามครับมีหนามดอกขาวๆนะใบก็ฝอยๆเหมือนพวกผักชีครับ นะไว้โอกาสเราไปเที่ยวเราต้องไปดู วันนั้นมีเจอไหมวันที่ไปเรา ใครเจอใครจำได้มั่งที่ไปเขาหินซ้อน ฮัลโหล ได้ไหมไม่ได้เหรอมีนะเจอวันนั้นก็มี น้ำผึ้งก็หวานนะครับ ก็ช่วยแก้สะอึกบำรุงกำลัง นะบำรุงธาตุ นะน้ำตาลกรวดนะก็หวานก็ทำให้บำรุงได้เหมือนกัน น้ำตาลทราย พวกนี้หวานหมด โอ้ แร่ตะกั่วตะกั่วนี่รสหวานนะ <laughs> ฆ่าเชื้อโรคบาดแผลนะไม่กินไม่ได้นะ แห้วหวานนะฮะ แห้วก็หวานแก้ร้อนในกระหายน้ำบำรุงธาตุขับน้ำนมสมานแผลในทางเดินอาหาร เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นสมหวังป่ะ เนาะเข็มแดงเข็มขาวก็ใช้เป็นยาแก้โรคตาได้ นะกลักแก่นขนุนละมุดนะครับคำว่ากลักเนี่ย หมายถึงแก่นขนุนละมุดแก่นของต้นขนุนละมุดจะมีสีเหลืองๆทองๆตัวนี้ก็เป็นยาที่เราใช้บำรุงกำลังบำรุงโลหิต นะสมานบาดแผลทำให้เลือดเย็นได้ด้วย ฝักราชพฤกษ์นะจริงๆแล้วเมื่อก่อนเราเรียกคูน ฝักตัวนี้จะมีเป็นมะขามเปียกอยู่ข้างใน นะก็ช่วยระบายท้องจะลดหวานเอียนด้วยซ้ำแม้แต่ข้าวงอกก็ลดหวานนะครับแก้อ่อนเพลียได้ รากยะคา นะครับรากตัวรากมันเองก็ลดหวาน นะแก้ตับแก้ดีซ่านขับปัสสาวะพิการนะฮะ ลดไข้ลดความร้อนได้ โอเค นะวันนี้เราก็ได้ยาไม่กี่รสเดี๋ยว อาจารย์จะบันทึก วันนี้คงแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยว อาจารย์จะบัน